โอนแล้ววันแรกเช็คด้วยเงินเข้าหรือไม่ ผู้สูงอายุบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งร้อยถึงหกร้อยบาท โอนเข้าทางไหนฟังเลยสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งแน่นอนข่าวสารในวันนี้แจ้งคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นข่าวดีและมีการเริ่มโอนเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่สำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐโอนรวดเดียว หนึ่งร้อยถึงหกร้อย บาท ใครได้บ้างรีบเช็คด่วนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ เริ่มกันแล้วนะคะตามที่ทางกรมกิจการผู้สูงอายุและทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้แจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่ประกาศเริ่มการโอนรอบแรกวันแรกวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำหรับการโอนเงินเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเงินพิเศษที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้แจ้งว่ากรมบัญชีกลางจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีวันแรกรอบแรกสำหรับผู้ที่มีสิทธิได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ
ซึ่งแน่นอนนะคะคนที่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีวันนี้นะคะจะมีการโอนเงินเข้าให้ถึงหกร้อยบาทเลยทีเดียวสำหรับกลุ่มที่ได้รับเงินในวันนี้วันแรกวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองค่ะใครที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิ สี่ และได้มีการยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นสำหรับเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ แน่นอนวันนี้เงินเข้าบัญชีของคุณแน่นอนนะคะ จำนวนเงินนะคะได้รับสูงสุดคนละ หกร้อย บาทนั่นเองส่วนวันพรุ่งนี้นะคะก็สำหรับคนที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย นะคะ ส่วนวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก นั่นเองค่ะ และต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะคะ เช็คด้วยนะคะ นี่เป็นการแจ้งพ่อแม่พี่น้องสำหรับตารางโอนเงินรอบแรกนะคะ วันนี้นะคะ ได้รับสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย บาทย้ำกันอีกครั้งคือคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ ยืนยันชัดเจนนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ สามารถไปยืนยันตัวตนกันได้เรื่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีตามลำดับนั่นเอง ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้อีก สาม รอบ สาม เดือนนะคะ สำหรับใครที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก นะคะ และ ได้ทำการยืนยันตัวตนนะคะ ภายในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ส่วนใครที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก นะคะและได้ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ส่วนรอบสุดท้ายนะคะ เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากท่านผูกพร้อมเพย์ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็สามารถไปยืนยันตัวตนกันได้ถ้าใครยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านนะคะบางท่านยังไม่ได้เช็คว่ายื่นผ่านหรือไม่หากเช็คแล้วนะคะว่ายื่นผ่านให้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลยนะคะผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะคะที่ท่านมีนะคะก็ผูกพร้อมเพย์นะคะและก็รอรับเงินพิเศษในส่วนตรงนี้นะคะเป็นเงินที่คุณพ่อคุณแม่ได้รับอีกเด้งนะคะนอกจากเงินเบี้ยผู้สูงอายุที่คุณพ่อคุณแม่ได้รับกันในทุกเดือนนะคะสำหรับวงเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็ยังได้รับวงเงินเท่าเดิมใครที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะได้รับ สามพัน บาทหรือยังนะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะเป็นนโยบายที่ยังไม่ได้จัดทำขึ้นมานะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านยังได้รับเบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมอยู่นะคะสำหรับเงินพิเศษในตรงนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ดีใจด้วยหากใครโอนเงินได้รับเงินเข้าบัญชีแล้วก็อย่าลืมแจ้งข่าวบอกกันบ้างนะคะว่าท่านได้รับเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะทางกรมบัญชีกลางเริ่มโอนเงินวันแรกให้กับคุณพ่อคุณแม่สำหรับเงินสงเคราะห์พิเศษนะคะเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือเรียกว่าผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ